กวางมูสที่หนูอยากเจอหรือเปล่า นะครับน้องชอนนะฮะตอนนี้ป้อนยีราฟเรียบร้อยแล้วโอ้โห มันไวจังวะเอาอีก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 สิ โอ้โห อีกอันไหมอีกอันไหม
อีกอันไหม
อีกอันไหม
ฟ้ามีเรื่อยๆเลยเหรอ
เอาอีกอีก ห่อละห้าสิบบาทครับที่นี่ขายไม่แพง อึ๊บโอ้โหเรียบร้อย
ได้ภาพนิ่งบ้างเปล่า
ก่อนจะให้ยีราฟอีกตัวหนึ่งครับให้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นตัวนี้เพิ่งกินไปเออเขาปั่นอยู่เฮ้ยจะถึงไปแล้ว ซีบ้า อืมดูฟันดูปากดูปากแน่โชว์ความโชว์ความน่ารักนะครับน้องชอนป้อนสักหน่อยสิ โหมันอยู่คนละช่องอะลูก โอ้โหโคตรเก่ง
ให้ตัวนั้นบ้างไหม
เอาละไอ้ตัวนี้มารอที่มันกินง่ายๆนะ
ตัวบนตัวบนน่ะ
ไม่ดุไม่ดุมาแล้วให้ตัวนี้มั่ง โอ้ย
น่ารักจังเลยถ่ายรูปนิ่งมั้ง น้องฟอนแบมือลูก
แบมือแบมือ ไม่กัดไม่กัดแบมืออีกข้างหนึ่งแบมืออีกข้างหนึ่ง มาหยิบอาหารกระเป๋าหลังล่างซ้ายใช่ไหมนะ
เนี่ยเหรอ
อืม
เอ๊ะแครอทเหรอ
ไม่ไม่มันมีมันมีห่ออีกห่อมาแบมืออีก
ไม่มีแล้ว
ใส่มือลูกใส่มือลูก
หมดแล้ว
ของมาอยู่ที่มาพี่เหรอ
อะไร
มาแล้วครับนี่น่ารักมากเลย ต้องกินกับมือน้องชอนเลยนะครับ
ใส่มือป้าเหรอ
หลังจากที่เราเอ้ยใส่มือชอนเดี๋ยว
มือลูกยังมีอยู่เลยหนูแบมือสิลูกเขาจะได้กินได้
เร็วเดี๋ยวเขาไปลูกให้มันต่อเนื่องหน่อย อืมน่ารักมากเลยเนาะ น้องชอนสนุกไหม อืมนี่คนนี้เขาเรียกนกอะไร นกอะไรนะ
เขามาเกาะมือน้องเอ้าชอน
เอาแบมือให้ลูกแบมือ
เอาแบมือมาแบมือ ให้อีกไหมเนี่ยแบมือข้างนี้ไงเขาไม่กัดลูกแบมือ
ไม่กัดนิ้วไม่กัดนิ้วเข้าใจดี เอามามามารีบรีบเลย
แบมือสิแบมือสิ แบมือแม่จะใส่ให้ อ่ะแบให้เขาแบให้เขา
ชอนอยู่ที่เต่าซูกาต้านะครับเฮ้ยชอน ไม่ไม่ไม่เอามือออกมาไกลๆอะลูก
เดี๋ยว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยช้อนปล่อยเลย
อ่ะ
ให้เขากินแล้วก็ปล่อย
โอเคปล่อยปล่อยลูก
เออมันงับกับเลยนะมันรอฟ้าผ่าไม่ได้นะ
มานี่ลูกมาเห็นฟันเขาไหมเนี่ย
อืม อ่ะไป
เดี๋ยวนิ้วหายลูก
ไปต่อครับตรงนี้เต่ามันดูอันตรายจริงๆอ่ะไปดูเต่าจุดอื่นก่อนไป ตรงนี้มีอีกไหมนะ
เออคนนะ
สัตว์อื่นได้ลูกถ้าเต่าเนี้ยมันบางทีมันงับแล้วมันไอ้นี่เลยนะ
ตอนเกือบโดนงับแล้วอะ
อืม
แล้วถ้าลูกโดนงับเมื่อกี้ทำไง
ไม่เป็นไรประสบการณ์
เฮ้ย
แล้วครับตรงเต่านี้อุ้ยตรงนี้ครับเรามาเจอตอนเต่ากำลังสู้กันพอดีเลยอ่ะอ้าวเดินไปจับเฉยเลย เฮ้ยไอ้ตัวนี้ยอมแพ้ครับยอมแพ้แล้วฮะยอมแพ้ครับหนีหนีฮะหนีแล้วฮะหนีแล้วครับหนีแล้วครับ
อุ้ยตัวนี้แข็งแรงมาก ชอนระวังนะ
อ่าน้องชอน อย่าไปเบรกมันดิ อ๋อ อ๋อหาเลขเหรอ ตอนนี้กำลังสวดมนต์อยู่นะครับตอนนี้กำลังขอเลขหลังเต่านะฮะ ทำพิธีครับ BigChorn ทำพิธีอยู่ตอนนี้
เฮ้ยชอนชอนมานี่กันเดี๋ยวงับเดี๋ยวเขางับ
ไม่งับไม่งับไม่งับไอ้ตัวนี้มันไม่งับ
ชอนเดี๋ยวนะ
มือเรียกชอนอ่ะไปเลยเข้าไปเลย
ไปเลยลูกมาก็ขอกินหน่อย เดี๋ยวให้ตัวนั้นบ้างให้ตัวขาวบ้างอ่ะลูกอ่ะชอน
โอเค อ่าให้ตัวหนึ่งด้วยให้ตัวหนึ่งด้วยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนู้นตัวนู้นโอเค
ให้ตัวสีขาวบ้าง
โอเคเรียบร้อย
อีกอันนึงหมดแล้วลูก
อ่าอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
ให้ตัวไหนดี
อีกอันหนึ่งแล้วก็ทัดเขาหน่อยทัดด้วยทัดด้วยป้อนเลย โอเค โอเคครับ นี่ ไป ไปลาท่านผู้ชมกันดีกว่า ตอนนี้นะครับน้องชอนก็เจอม้าแคระครับตอนนี้เขาปล่อยอย่างนี้เลยนะฮะ ไปเลยไปเลย
ไม่ใจเขาเดินเนี่ย
เอาละ น้องชอนไปจับเขาบ้างสิขอจับเลยเร็ว เขาน่ารักเลย โอ้ขอจับหน่อย จับหัวจับหัว
ลูบหัวเขาลูกลูบหัวเขา
น่ารักไหม
ไม่มีแครอทแล้วเหรอ